สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวธาตุไฟค่ะได้แก่ชาวเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ชาวสิงห์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน และชาวธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้เป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ หรือบางเคสอาจจะยังไม่เกิดขึ้น หรืออาจจะสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ คนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู และยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายมาเป็นคนโสด ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ควีนถือไม้เท้าค่ะ หนึ่งถ้วยนะคะ เด็กถือเหรียญ ไพ่หกดาบ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณ มีชาวธาตุดินด้วยนะคะ พฤษภกันมังกร ความจริงก็ขึ้นมาทุกธาตุเนาะ ดินน้ำลมไฟ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา หรืออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ หรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ เคยอยู่ในความสัมพันธ์กับใครก็ได้ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ในอดีตที่ผ่านมานะคะ สาเหตุเบื้องต้นที่ทำให้คุณและเขา ต้องเลิกลา และทำให้คุณกลายเป็นคนโสดเนาะ เอ่อ หนึ่งเลยนะคะ ก็คือปัญหาเยอะมาก ปัญหาเก่าไม่ได้แก้ ปัญหาใหม่มีเข้ามาอีก นะคะ แล้วมันสะสม มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน มันดูจะจมอยู่ตลอดเวลา นึกออกปะ เออ เหมือนกับคุณกับเขาอยู่บนเรือแล้วเรือมันก็รั่วอะไรอย่างเงี้ย เออ มัน มัน มันแลดูจะจมตลอดเวลา มันไม่ถึงฝั่งสักทีอะไรอย่างเงี้ย จนทนไม่ไหว ก็เลยเลือกที่จะจบนะคะ สอง เป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อ มีเงื่อนไข ภายใต้ คืออยู่ อยู่ภายใต้เงื่อนไขความสัมพันธ์อะ แล้วมันทำให้อึดอัดเหลือเกิน นะคะ ทั้งเงื่อนไข ทั้งข้อแม้ ทั้งปัญหา นะคะ ไม่สบายอกไม่สบายใจ เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ต้องจบลงแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน สาม เป็นความสัมพันธ์ที่มีความต่าง นอกจากต่างในเรื่องราวของอายุแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นต่างในเรื่องราวของสถานะทางการงาน สถานะ สถานะทางการเงิน หรือสถานะทางสังคม แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ และอันสุดท้ายก็คือ มีพลังงานใหม่ๆ มีพลังงานที่สามแทรกเข้ามานะคะ ที่ทำให้คุณและเขาต้องจบกันเนาะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ที่ทำให้คุณกลายเป็นคนโสดจนถึงทุกวันนี้ อืม ประมาณนี้ค่ะ ส่วนคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในอดีตที่ผ่านมา ก็มองว่ามันเพิ่งจะเริ่มทำความรู้จักกันเบื้องต้นเนาะ แล้วก็อาจจะยังต้องการเวลาในการปรับเข้าหากันในการทำความรู้จักกันมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ กับคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไรนะคะ สามเหรียญค่ะ The Fool นะคะ ห้าถ้วย และเป็นไพ่สี่ถ้วย ชาว ชาวธาตุไฟ นะคะ เมษสิงห์ธนู บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สำหรับคนโสดแบบโสดสนิทเลยเนาะ มันรู้สึกว่ามัน มันมีคนเข้ามาแหละ แต่คุณไม่รับอะ อืม คุณ คุณไม่รับ คุณเมินเฉย คุณอิกนอไปเลยนะคะ คุณใช้เวลากับตัวเองมากขึ้น เดินทางมากขึ้น ท่องเที่ยวมากขึ้นนะคะ เอ่อ หา connection ใหม่ๆที่ไม่ใช่คนรัก อืม ประมาณนั้น ส่วนคนโสดแบบมีคนคุยนะคะ สถานการณ์ในความสัมพันธ์มองว่า ยัง ก็ยังไม่ได้เติมเต็มในสิ่งที่กันและกันต้องการสักเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ อืม ในความสัมพันธ์นี้ก็ยังไปได้อย่างสบายๆอยู่นะคะ ถ้าหากว่าไม่คาดหวังมากจนเกินไปก็ไม่ได้ผิดหวังมากมายนักนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันใน part ของความคิดและความรู้สึกสำหรับชาวธาตุไฟที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มาดูกันว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุไฟก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคุยอยู่นะคะ มาดูกัน เดท อ่ะ ใจเย็น อย่าเพิ่งตกใจเมื่อไพ่เดทขึ้นมานะคะ ลองดู อ่า ไพ่ต่อไปก่อนนะ สิบถ้วย อ่า อัศวินถือถ้วยค่ะ และเป็นไพ่สองดาบ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ คุณไม่อยากเป็นคนคุยอีกต่อไป คุณอยากจบสถานะการเป็นคนคุยแล้วเลื่อนสถานะขึ้นมาเป็นคนรักได้แล้ว คุณอยากเปิดตัว คุณรู้สึกแบบ อยากได้คนนี้มากๆเลย ชอบคนนี้มากๆเลย แล้วก็ เอ่อ ไม่รู้อะว่าเขาพร้อมไม่พร้อม แต่คุณพร้อมแล้ว อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม เหมือนกับว่า แค่คนคุยอะ แต่คุณแบบคิดในใจว่าโอเค แต่งเลย อะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณนั้น ค่อนข้างที่จะตกหลุมรักคนนี้เนาะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุยอยู่ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มาดูกันนะคะ Judgment ห้า ไม้เท้าค่ะ ไพ่ The Sun นะคะ และเป็นไพ่ Empress โอเค ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนที่คุณคุยอยู่นะ คนคุยคนนั้นอาจจะเป็นชาววันศุกร์ค่ะ มีชาววันอาทิตย์นะคะ มีชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกด้วย อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น เอ่อ คนคุยคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เอาจริงๆตัวเขาก็มีความมั่นใจกึ่งหนึ่งไม่มั่นใจกึ่งหนึ่งว่าคุณคุยกับเขาคนเดียวไหม หรือเขามีคู่แข่งแอบแฝงหรือเปล่า <coughs> โทษ โทษค่ะ นะคะ เอ่อ เขาถามว่าเขามีความสุขทุกครั้งไหมที่ได้คุย ได้พบ ได้เจอ ได้พูด ได้คุย ได้ทำความรู้จักกัน ใช่ เขารู้สึก เขารู้สึกว่าคุณเป็นพลังงานบวก เป็นแสงสว่าง เป็นเวลาอยู่กับคุณ คุยกับคุณ แล้วเขารู้สึกมีความสุขแฮปปี้ พร้อมๆกับความปลอดภัยไว้วางใจด้วยเช่นเดียวกัน นะคะ แล้วก็เขาก็คิดว่า อืม ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะปรับจูนเข้าหากันได้ โอกาสที่มันจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ก็น่าจะเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและคนที่คุณคุยอยู่ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมค่ะ เอาคำใบแรกนะคะ เป็นไพ่เก้าเหรียญ อัศวินถือไม้เท้านะคะ ไพ่ สี่ไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ แปดเหรียญนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สำหรับ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่โสดประโสดสนิทไปเลยเนาะ คุณมีความสุขกับคนที่โสด เอ้ยมีคุณมีความสุขกับความโสดของตัวเองมากๆ โฟกัสความสุขของตัวเอง โฟกัสการเดินทาง โฟกัสงาน โฟกัสความมั่นคง โฟกัสครอบครัวของคุณเองนะคะ ก็มีความสุขโดยที่เราสามารถที่จะสร้างเองได้ อืม ส่วนคนโสดแบบที่มีคนคุยแต่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มันจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนสถานะ ในส่วนของอนาคตอันใกล้นี้นะคะ เออ ประมาณนี้ มาดูกันดีกว่าว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ขอคำแนะนำค่ะ เก้า ถ้วย เก้าดาบนะคะ ห้าดาบค่ะ และเป็นไพ่สี่เหรียญ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในส่วนของคำแนะนำเนาะ คนที่โสดแบบโสดสนิทไปเลยอะนะคะ ไพ่บอกว่าไม่เป็นไร แค่ คุณฮีลใจตัวเองให้หายดีก่อน อะไรต่างๆในจิตใจ บำบัดมัน ฮีลมัน รักษามัน นะคะ ให้เราเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง รักตัวเองได้อย่างมากที่สุด อยู่ใน safe zone ของตัวเองไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกทั้งนั้น แค่เรารักตัวเองก็ถูกต้องมากที่สุดแล้วนะคะ ส่วนคนที่มีคนคุยแต่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แน่นอนว่ามันมีปัญหาอยู่ก็จริง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากว่าปัญหานี้เก็บไว้แล้วไม่ได้แจ้งไม่ได้บอกคนที่คุณคุยอยู่ เขาไม่รู้หรอกค่ะว่าเราต้องการอะไรในความสัมพันธ์ดังนั้นบอกไปเถอะแจ้งไปเถอะนะคะ แล้วมาแชร์กันดู ไม่อย่างนั้นมันเสียเวลานะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วเอ่ออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ